ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาเหรียญ บิตคอยฟรีนะครับผมหรือก็คือ BTC เนาะก็มาจากในของเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็คือเว็บไซต์ BTC Clicks นะครับผมนะฮะก็คลิกนะครับผมก็โอเคเนาะก็คือหาง่ายๆนะครับผมมันไม่มีการขุดอะไรพวกนี้นะผมแค่เราทำการกดคลิปเข้าไปแล้วก็ดูโฆษณาสักประมาณ10วินะครับผม5วิ10วิประมาณนี้เราก็ได้เหรียญ BTC มาแล้วฟรีๆนะครับผมก็ถอนเข้า ว่าเราจะถอนเข้ากระเป๋าไหนเนาะแต่ว่าผมจะใช้กระเป๋าของ Bitkub นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ Bitkub มีการเปลี่ยนปรับปรุงอะไรอยู่นะครับผมก็ผมยังไม่ได้ทำการถอนนะส่วนเรื่องของเหรียญ Litecoin ผมก็รอให้ทำ Bitkub เขาแก้ระบบของเขาเสร็จก่อนเดี๋ยวผมค่อยทำการถอนของเหรียญ Litecoin นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีในการหาเหรียญ BTC หรือว่า Bitcoin จากเว็บ BTC คลิปนี้นะครับผมนะฮะ ก็ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมก็คือกดลิงก์จากใต้คลิปของผมมานะครับผมก็คือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครกดมาแล้วก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็เจอหน้านี้นะครับผมเขาก็จะมีบอกรายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมว่ามันเป็นอะไรบ้างลงโฆษณาอะไรพวกนี้เนาะรับรายได้นะครับผมก็คือรับรายได้สูงสุดก็มีประมาณนี้ มีประมาณรายละเอียดข้อมูลก็มีประมาณนี้แล้วก็ให้เราไปสมัครเลยนะครับผมก็ให้เรากดไปที่3ขีดนี้นะครับผมนะฮะให้เรากดไปเลยนะครับผม พอกดมาแล้วนะครับผมก็ให้เรา กดตรงนี้อีกก็คือลงทะเบียนนะครับผม ลงทะเบียนตรงนี้นะให้เรากดไปเลยนะครับผม กดไปที่ลงทะเบียนครับผมเพื่อไปลงทะเบียนของเรานะครับผมนะ ก็จะมีให้เราลงทะเบียนก็ประมาณนี้เลยนะก็คือให้เราทำการใส่อีเมลนะครับผมนะ อีเมลครั้งที่1ใส่อีเมลครั้งที่2นะครับผมก็คือใส่อีเมล2ครั้งเลยนะครับ ใส่อีเมลของเรา2ครั้งเลยนะครับผมนะ แล้วให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับผมตั้งรหัสผ่านนะครับผมนะถ้าเราตั้งรหัสผ่านแล้วเราจำไม่ได้ก็ให้เรา ทำการเขียนรหัสเอาไว้หรือว่าจดรหัสเอาไว้นะครับผมนะ โอเคเนาะพอเราตั้งรหัสเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับผมนะ ให้เราติ๊กไปเลยติ๊กถูกไปเลยนะครับผมติ๊กถูกไปปุ๊บนะครับผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม โอเคพอเราติ๊กถูกแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ ลงชื่อนะครับผมให้เรากดไปที่ลงชื่อเลยนะครับโอเคเนาะแค่นี้ก็ทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยว สมัครกดตรงนี้แล้วมันมีค่าต่ออะไรต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับผม นะครับผมพอเราทำการกดมาแล้วนะครับผมพอเราทำการ กดลงชื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้เขาบอกว่าโปรดตรวจสอบอีเมลของคุณนะครับผมเพื่อยืนยันบัญชีของคุณนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปในอีเมลก่อนนะครับผม พอเราเข้ามาในอีเมลของเราแล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เราทำการเช็คนะครับผมว่าที่เขาส่งมาคืออยู่ตรงไหนก็คือเขาจะส่งมาตรงนี้คือ BTC Clip นะครับผมนะเขาจะเขียนมาเลย BTC Clip ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมพอกดเข้าไปแล้วก็ให้เรากดไปเลยนะครับกดตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเนาะทำการยืนยันนะครับผม กดไปเลยนะครับผม พอเรากดเสร็จแล้วนะครับผมก็โอเคถ้าเราทำการยืนยันเสร็จแล้วก็โอเคนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เมื่อกี้ที่เราทำการสมัครเลยนะครับผม โอเคถ้าเราทำการตรวจสอบเสร็จแล้วนะก็ ให้เราทำการ กดตรงนี้นะครับผมตรง3ขีดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรง3ขีดนี้นะครับผม ให้เรากดไป3ขีดแล้วก็กดไปตรงที่เข้าสู่ระบบนะครับผมนะ ตรงที่เข้าสู่ระบบแล้วก็กดไปเลยนะครับผม โอเคพอกดมาแล้วนะครับผมก็ ให้เรานะครับผมทำการใส่อีเมลของเรา แล้วก็รหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับผมเพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะครับที่เราได้ทำการตั้งไว้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะถ้าของใครคือเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ให้เราไปตรงที่3ขีดข้างบนนี้นะครับผม3จุดข้างบนนี้นะ กดเข้าไปนะครับผมนะแล้วก็ให้เรา มาแปลภาษานะครับผมให้เรามาแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันถึงจะง่ายนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่อีเมลก่อนนะครับเนาะ แล้วก็รหัสก่อนนะครับรอสักครู่นะครับ พอทำการใส่อีเมลนะครับผมรหัสผ่านแล้วนะครับผมรหัสผ่านนี้เป็นรหัสผ่านของเว็บไซต์นะครับผมไม่ใช่รหัสผ่านอีเมลนะให้เราทำการ ตั้งรหัสผ่านเข้าเว็บไซต์อย่างเดียวเราอย่าเอารหัสอีเมลมาตั้งนะครับผมนะฮะโอเคแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปเลยนะครับผม ให้เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับผมก็รอสักครู่นะครับรอมันโหลดก่อน โอเคนะครับผมนะพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับผมก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างเลยนะครับผมเมื่อเลื่อนมาข้างล่างสุดเนาะก็เราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่า MBTC นะครับผมตรงสีฟ้าๆนะครับก็ให้เราเลือกไปนะครับผมกดมาปุ๊บเนาะกดเลือกมาปุ๊บนะครับกดมาปุ๊บมันจะมีคำว่า BTC นะครับผมก็ให้เรากดไปเลย BTC นะครับผมมันถึงจะง่ายในการคำนวณนะครับผมนะ พอเรากดมาปุ๊บเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเรามาในของการทำงานก่อนนะครับผมส่วนวิธีในการถอนเงินเดี๋ยวผมค่อยบอกท้ายๆคลิปนะครับผมเรามาในของวิธีในการทำงานก่อนนะครับผมนะ ก็วิธีในการทำงานให้เราไปกดที่3ขีดข้างบนนี้นะครับผม ให้เรากดเข้าไปนะครับผมพอมาหน้านี้แล้วให้เรากดไปที่ เซิร์ฟโฆษณานะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับผม ให้เรากดไปปุ๊บนะครับก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะผมก็เขาจะมีโฆษณาประมาณนี้เลยนะว่าทำงานยังไงเราถึงจะได้ยังไงเนาะ ก็เขาจะมีตรงนี้เลยนะครับว่าให้เราคลิปนะครับผมนะดู10วิเราก็จะได้อยู่ 0.000002 ซาโตชินะครับผม อันนี้ก็จะเป็น 0.1 ซาโตชิ 0.1 ซาโตชิซึ่งมันได้ฟรีนะครับผมราคาบิตคอยน์มันค่อนข้างแพงเขาก็เลยให้มันน้อยนะแต่ว่าก็ถือว่า ได้ฟรีจริงๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งช่องทางในการหาเหรียญ BTC ฟรีด้วยนะครับผมก็คือเหรียญซาโตชินะครับผมนะโอเคถ้าเราจะทำการ ทำงานนี้เราก็ให้เรากดไปที่รับตรงนี้นะครับผมกดตรงแถบสีฟ้าๆนะครับให้เรากดไปเลยนะครับผม แถบสีฟ้าๆนะ โอเคพอเรากดมาปุ๊บนะครับผมเขาก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเราบล็อกบอสเซอร์ตรวจสอบก่อนนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะพอมาแล้วเนาะก็เขาจะมีเวลาให้เราก็คือตรงข้างบนนี้นะครับผมก็คือประมาณ10วินะครับผมรอมันรีก่อนนะครับผมนะฮะ รอมันรีก่อน10วิโอเคมันรีเสร็จแล้วนะครับผมก็ ให้เราทำการติ๊กไปเลยนะครับผมว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมให้เราติ๊กไปเลยนะครับ แล้วให้เรากดตรงนี้ไปเลยนะครับผม กดไปเลย พอเรากดปุ๊บก็รอสักครู่นะครับผมแค่นี้นะครับผมเราก็สามารถได้เหรียญ BTC แล้วนะครับผมถ้าเราจะกลับไปหน้าเดิมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมตรงหน้านี้นะครับผมนะ14 ตรงนี้นะครับผม ให้เรากดไปปุ๊บนะครับผมแล้วก็ทำการปิดหน้านี้ทิ้งได้เลยนะครับผมนะกดปิดทิ้งได้เลยนะครับผม กดปิดปุ๊บก็จะมีอยู่หน้าเดิม ตรงนี้นะครับผมนะ ถ้าเรากดอันไหนเราทำแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะผมว่าเราทำแล้วเนาะก็ตรงนี้เขาจะเขียนว่าคลิปแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะทำงานอีกครั้งนึงอีกอันนึงให้ดูนะผมก็กดไปที่แท่งสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ โอเคถ้าเรากดมาปุ๊บแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด30วิเนาะเดี๋ยวรอไป30วิเดี๋ยวผมขอ สต็อปไว้แป๊บนึงนะครับผม โอเคนะครับผมพอมัน ครบแล้วเนาะพอมันครบแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรากรอบนะครับผมนะ มันจะขึ้นมาให้เรากรอบนะครับผมว่า13บวก5ได้เท่าไหร่นะครับผมเราก็ตอบไปเลยนะครับผมว่า ได้18นะครับผมแล้วก็ให้เรากดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดไปเลยนะครับผมให้เรากดไปนะครับผม โอเคแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้เหรียญ BTC เหมือนเดิมแล้วก็เราให้ทำเหมือนเดิมคือปิดหน้านี้ทิ้งเราก็กลับไปนะครับมันก็จะขึ้นว่าเราคลิปแล้วนะครับผม ก็วิธีในการทำงานก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับผมนะ กดตรงนี้นะครับผมถ้าเราจะกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้เราก็กดตรงนี้นะครับผมสมดุล BTC นะสมดุลตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมรอมาโหลดสักครู่นะครับโอเค พอมันกลับมาแล้วเนาะก็ยอดที่เมื่อกี้ที่ผมทำก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะบอกว่าเมื่อกี้ผมทำได้3เนาะก็จะขึ้นมา แล้ว เราก็จะได้จากอีกช่องทางหนึ่งก็คือได้จากช่องทางในการเชิญเพื่อนนะครับผมก็ลิงก์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมลิงก์ก็อยู่หน้านี้เลยนะ ลิงก์ของเราก็อยู่หน้านี้เลยนะผมลิงก์ของเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นคัดลอกนะครับผมให้เรากดไปเลย คัดลอกแล้วนะครับผมมันจะขึ้นมาว่าคัดลอกแล้วเนาะ ก็แค่นี้เลยนะครับผมถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยจากค่าคอมมิชชั่น 80% นะครับผมก็ถือว่า ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะเลยนะได้ตั้ง 80 เลยนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ถ้าเราจะทำการถอนนะครับผมก็ให้เรามาตรงนี้นะครับผมก็คือ ถอนยอดเงินคงเหลือนะครับผมถอนยอดคงเหลือนะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับผม ให้เรากดไปปุ๊บนะครับผมโอเคถ้าเรามาเจอหน้านี้แล้วนะครับผมนะ ก็เรามาเจอหน้านี้แล้วถ้าเราจะทำการถอนก็ให้เราเอาลิงก์จาก กระเป๋าที่เราจะทำการถอนนะสมมติว่าผมจะถอนเข้า Bitkub ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเข้า Bitkub นะครับผม ผมจะเข้า Bitkub ผมจะถอนเข้า Bitkub เดี๋ยวขอเข้า Bitkub ก่อนนะครับ โอเคนะครับผม กดมาปุ๊บนะครับผมแล้วก็กดไปที่ wallet ของ Bitkub นะครับผมนะแล้วก็กดไปที่เหรียญ BTC นะครับผมที่ผมจะได้ทำการถอนเข้า BTC ก็กดไป แล้วก็กด Color Link นะครับผมนะ กด Color Link เข้าเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาลิงก์ตรงนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผม เอาวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับผมนะกดว่าฉันไม่ใช่อัตโนมัติแล้วก็กดคำว่าถอนเงินนะครับผมแต่ว่าของผมยังถอนไม่ได้นะครับผมนะ ของผมยังถอนไม่ได้ซึ่งถอนขั้นต่ำของเว็บไซต์นี้ก็อยู่ที่ 0.1 BTC นะครับผมก็คือมันก็จะเป็น 0 จุดเนาะ1เท่า000นะครับผมนะ000ไปนะครับผมแต่ตอนนี้ผมมีอยู่แค่ 0.0000003 เองนะครับผมนะ ก็ถือว่าค่อนถอน ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับเว็บไซต์นี้ถ้าใครที่อยากมาเก็บฟรีก็มาเก็บได้นะครับผมวันหนึ่งใช้เวลาทำงานได้แค่7งานหรือว่า8งานประมาณพวกนี้เนาะ6งานหรือว่า7วัน7งานนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีประมาณแค่นี้เราก็สามารถทำงานเสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้เวลา5นาทีให้เป็นประโยชน์นะครับผมเพื่อทำการหารายได้เข้ากระเป๋านะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำของเว็บไซต์ BTC Clip นะครับผมว่าทำงานยังไงเนาะแล้วก็สมัครขั้นตอนอะไรก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย